เรื่องย่อจุติใหม่คุณพ่อยอดอหังการ ไม่นึกเลยว่าอารมณ์ทั้งเจ็ดจะมีผลต่อการบ่มเพาะเช่นนี้ ในชาติที่แล้วอีกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นข้าจะกลายเป็นนิรันดร์กาล ข้ายอมสละอารมณ์ทั้งเจ็ดเพื่อความเป็นนิรันดร์แต่ท้ายที่สุดข้ากลับต้องเผชิญกับทางตันวิถีไร้อารมณ์นั้นบกพร่อง ในเมื่อวิถีไร้อารมณ์ไม่สามารถพาข้าก้าวข้ามไปถึงขอบเขตนิรันดร์กาลข้าต้องกลับไปจุติใหม่ในชีวิตหน้าข้าจะเปลี่ยนวิถีในชีวิตหน้าข้าจะฟื้นฟูอารมณ์ทั้งเจ็ดของข้า ชาติหน้าข้าจะโอบรับพวกมันทั้งหมด ความรักความชังปรารถนาโศกสันยินดีเดือดดาลสุขสันต์ ครั้งนี้ข้าจักต้องไม่พลาดรอบนี้ข้าจักต้องให้ทุกสรรพสิ่งขนานนามข้าว่าไร้เทียมทาน จักรพรรดิเซียนไร้อารมณ์ผู้แสวงหาความเป็นนิรันดร์ตัดสินใจจุติใหม่แต่แล้วเหตุการณ์กลับตาลปัตรเมื่อยามที่เขาลืมตาดูโลกขึ้นอีกครั้งเขากลับจุติอยู่ในร่างของชายหนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปีที่สำคัญชายผู้ที่เขาลงมาจุติในร่างกลับอุปการบุตรบุญธรรมไว้แล้วถึงเจ็ดคนและเด็กทุกคนกลับมีความสามารถท้าทายสวรรค์